สวัสดีครับ ผมสนามฟาร์มเพิงครับ มื้อนี้สิมา ขอเว้าเรื่องเกี่ยวกับว่าน้ำผึ้งเฮาได้มาจังได ครับ
ขั้นตอนการเลี้ยง
ขั้นตอนการเลี้ยงกับการเลี้ยงผึ้งก็คือ มันมีสองขั้นตอนครับหนึ่ง เฮาเลี้ยงเอาแม่ผึ้งให้มันได้หลายๆ ครับอ่ามันก็จะมีหลักวิชาการในการเลี้ยง พอเฮาได้น้ำอ่าได้โตผึ้งหลายๆแล้ว เฮากับพาผึ้งนี่ไปเก็บน้ำหวานจากธรรมชาติ ครับจากสวนแหน่ นะครับจากธรรมชาติเช่น จากต้นสาบเสือหรือต้นลำหางบ้านเฮา ครับจากสวนต่างๆเช่น สวนลิบลำไยลิ้นจี สวน ทานตะวัน สวนงาไปจังซี่ครับ พอได้น้ำผึ้งมาแล้วเฮาก็มาสู่กรรมวิธี บ่มแล้วก็หายขวดหรือกรอกขวดครับ โอเคครับ